มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ดีมากและนี่คือผลงานของรัฐบาลนี้เลย
คุณแย่งผมพูดอ่ะผมจะพูดว่าเรื่องนี้ดีเหมือนคุณนะ
<laughs> เดี๋ยวให้คุณพูด
ไม่คือเรื่องนี้เราตามมาตลอดคุณอธิยา
ใช
ในฐานะคนที่มีที่เท่าแมวดิ้นตาย
่ ใช่
นะนิดเดียวเรื่องเอาต้นไม้อ่ะ
ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ยังเป็นคสช.นะมาถ้าเท้าความกันเนี่ยแก้ไอ้กฎหมายป่าไม้ถูกไหม
ค่ะ มาตรา7
คือเมื่อก่อนเนี่ยใครมีไม้สักไม้พยูงไม้อะไรต่างๆในที่นาแม้แต่ว่าเป็นในที่นาตัวเองเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วไปตัดเนี่ยนะ
ไม่ได้นะ
ผิดกฎหมายต้องไปขออนุญาตก่อนมันก็เลยเป็นปัญหาจนมีข่าวเห็นไหมขนาดต้นไม้ล้มมาทับบ้านตัวเองเนี่ย
ค่ะ อืม
ยังโดนจับเลย
อืม
นะมีคนเพื่อนบ้านบางทีไม่ชอบหน้ากันเนี่ยไปแกล้งกันก็มีนะ
อืมอืมอืมค่ะ
อะไรแบบนี้ เขาปลดล็อกตรงนี้
ปลดล็อกตรงนี้ให้สามารถปลูกและตัดได้
ถ้าอยู่ในที่ดินตัวเองนะ
ค่ะ
ไอ้บางคนบอกผมก็ไปปลูกนะอยู่ในป่าสงวนเนี่ยบนเขาเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
ต้องที่ดินตัวเองนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก้าวหน้าไปกว่านั้นก็คือว่าเขามีการริเริ่มให้เอาต้นไม้เนี่ยไปเป็นหลักทรัพย์ในการกู้ยืมเงิน
อันนี้คือดีมากเลยนะคะ
โอ้โหนี่คนก็เลยปลูกต้นไม้กันใหญ่โตเลยตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในสถานการณ์ของโควิดหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าต้นไม้ที่มีค่าในที่ดินของท่านเนี่ยสามารถเอามาเป็นหลักทรัพย์ในการขอเงินกู้จากธนาคารได้
ครับ
แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งมีนะคะมีมาระยะหนึ่งแล้วแต่คนอาจจะไม่ค่อยรู้แล้วก็ ใช้ช่องทางนี้เนี่ยยังน้อยอยู่
จะทำยังไงแล้วจริงๆมันธนาคารเขาจะยอมรับเหรอมันเริ่มกันหรือยังคุณณัฐิยามีตัวอย่างไหม
เริ่มแล้วค่ะ มีข้อมูลนะคะจากคุณอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเกษตรกรรมยั่งยืน ได้มีการแถลงบอกว่าข้อมูลของกองทะเบียนหลักประกันทางธุรกิจกระทรวงพาณิชย์รายงานนะคะว่าตั้งแต่ปี 62 ถึงปัจจุบันมีคนนำไม้ยืนต้นมาจดทะเบียนทำสัญญาหลักประกันทางธุรกิจแล้ว 87 สัญญาเองอะตั้งแต่ปี
อ๋อ
62 ถึงปัจจุบันปีนี้เท่าไหร่ปี 64 2 ปีแล้ว
ครับ
2 ปีแต่มีอยู่ 87 สัญญาจำนวน 119,498 ต้นค่ะวงเงินเนี่ยอยู่ที่ 134 ล้านบาทนะคะโดยก็จะมีทั้งไปขอจากสินเชื่อรายย่อย Pico Finance นะคะหลักๆแล้วก็คือไปขอจากทาง Pico Finance เนี่ย80 สัญญาคิดเป็น 92% มีทางธนาคารกรุงไทยและธกส. 7 สัญญาคิดเป็น 8% แล้วก็ เนี่ยค่ะดูแล้วเนี่ยรวมวงเงินค้ำประกัน130 ล้านบาทซึ่งแสดงว่าระบบการให้สินเชื่อโดยสถาบันการเงินได้ทำงานแล้วและก็มีโอกาสในการขยายสินเชื่อโดยใช้ไม้ยืนต้นเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้อีกมากเพราะที่ผ่านมายังดำเนินการได้ไม่มากนักค่ะทางรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเนี่ยจึงมองเห็นโอกาสที่จะต่อยอดขับเคลื่อนในเรื่องนี้โดยเฉพาะในสถานการณ์ของโควิดด้วยนะคะที่ถ้าหากว่าคุณมีไม้ยืนต้น ที่มีค่าทางเศรษฐกิจบนที่ดินของตัวเองสามารถที่จะสร้างหลักประกันให้กับครอบครัวและความมั่นคงในอนาคตควบคู่ไปกับการใช้ไม้ยืนต้นเป็นหลักทรัพย์เป็นทรัพย์สินและเป็นหลักประกันสินเชื่อในการเข้าถึงแหล่งเงินทั้งรายย่อยแล้วก็รายใหญ่ด้วยนะคะโดยเกษตรกรประชาชนและผู้ประกอบการจะได้รับวงเงินสินเชื่อรายย่อย 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อรายค่ะและที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการกำหนดเลยว่าต้นไม้ต้นนี้อายุวงปีเท่านี้มูลค่าเท่าไหร่นะคะเขาก็มีคณะกรรมการที่จะเป็นคอยเป็นคนไปประเมิน
อืม ครับ คือเขาพยายามจะทำให้มันเป็นมาตรฐานน่ะนะเหมือนเราเอาบ้านเอาที่ดินไปจำนองอันนี้เราเอาต้นไม้ไปจำนอง
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้เขากำลังผลักดันใช้ชื่อโครงการว่าธนาคารสีเขียวหรือว่า Green Bank ค่ะภายใต้นโยบายเกษตรกรรมยั่งยืนบนแนวทางศาสตร์พระราชาและโมเดลเศรษฐกิจ BCG นะคะซึ่งเรื่องนี้ เป็นเรื่องอีกมุมนึงเนี่ยก็เป็นการจูงใจให้ประชาชนปลูกต้นไม้กันเพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วต้นไม้ของท่านก็ยังสามารถจะมาช่วยเหลือท่านในยามที่เดือดร้อนได้ด้วย
ครับ อ๋ออันนี้ดีเถอะฮะเป็นนโยบายที่สุดยอดมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะใครมี
นะครับใครจะว่าเชียร์ก็เชียร์เชียร์และนโยบายนี้นะฮะ
ฉันเชียร์เต็มที่เลยนะคะใครมีที่ดินเนี่ยคุณลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าเขามีทั้งหมด หลายโอ้โหประมาณ
58ชนิดที่ประกาศในบัญชีนะ
58นี่ ยังมีอีกนะยังมีอีกนะแต่ว่าเอาเบื้องต้นที่เรามีข้อมูลตรงนี้58ชนิดมะขามยังได้เลย
อ่า อ๋อ
นะไม้สกุลทุเรียนไม้สกุลมะม่วง ไผ่ทุกชนิด ฝางมีอะไรต้นปีบตะแบกนาสลาอินทนินน้ำสักพยุงชิงชันกระพี้เขาควายสาทรไม้แดงไม้ประดู่ประดู่ป่าประดู่บ้านมะค่าโมงมะค่าแต้เนี่ยนะพวกนี้นะคะ สามารถเอามาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้
โอ้นี่นะก็อย่างน้อยก็คิดว่าเอาละไม่มีมรดกอะไรปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานได้
ค่ะ 10 ปี 15 ปี
10 ปี 20ปีพวกไม้เนื้อแข็งๆเนี่ยนะ
เป็นเงินเป็นทองค่ะ
โอ้แต่เป็นบางต้นนี่เป็นแสนก็มีนะ
เหมือนที่ในหลวงท่านบอกไงคุณปรเมศนี่คือไม้เกษียณ
ฮะ อ๋อใช่ไม้เกษียณ
ที่ในที่ดินหรือว่าในบ้านเนี่ยควรจะต้องมีการปลูกไม้เกษียณเอาไว้
ครับ
นะคะ
อ่ะนะฮะมาดูเรื่องอื่นกันต่อเลยนะครับ
ค่ะ
เราเหลือเวลาอีกสัก10 นาทีนะ
ว้าย ค่ะดูเรื่องประชุมนิดนึงนะคะ
ประชุมสภา
ประชุมสภาคือตอนนี้สถานการณ์โควิดระบาดแล้วก็มีสมาชิกบางส่วนมีการติดโควิดด้วยทางท่านชวนก็เลย ขอความร่วมมือนะคะอยากให้กรรมาธิการทั่วไป งดประชุมในช่วง2 สัปดาห์นี้แต่ว่าที่ให้ยังประชุมได้อยู่คือคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณเพราะว่ามันมีเรื่องของเงื่อนเวลาในการ
งบประมาณมันต้องเดินหน้าไปนะครับเดี๋ยวไม่มีเงินมาใช้จ่ายกัน
มันต้องเดินหน้า